เพชรยนต์ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาเจอกันกับรถสวยน่าใช้งานอีกคันหนึ่ง ถ้าใครกำลังมองหา เอส ยู วี รถ crossover ขนาดกลางนะคะ ไซส์กำลังพอดี ในงบสุดประหยัดคันนี้จัดได้เลยคุณพี่ มากันในตัว Honda HRV ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รุ่นย่อยอะไรโครงสร้างสมบูรณ์ไหมนะ กับราคาลากค่าตัวน้องตอนนี้ ล่าสุดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มได้เลย ใครหารถสวยๆ คัดเกรดโครงสร้างเดิมอยู่จัดได้เลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ด้วยกันนะที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาเสรีไทย หกสิบแปด กับมิกกี้เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ พาพี่ๆมาชมกับรถน่าใช้อีกหนึ่งคันเลย ที่หาอยู่เนี่ยพี่ๆในงบประมาณ สี่แสน ไม่ข้าม ห้าแสน นะคะ แล้วได้รถบอดี้ขนาดใหญ่ไปกว่าตัว Eco Car ตัวสมัยใหม่ที่มันไม่ได้บอดี้ใหญ่แล้วการใช้งานเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่จัดได้เลยในงบประหยัดนะคะ คันนี้เลยคุณพี่ Honda HRV ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยมากันในรุ่น หนึ่งจุดแปด อี Limited กันเลยคุณพี่เป็นตัว Limited ยังไงนะคะ ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย ตัวนี้เนี่ยผลิตและใช้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปีเดียวกันเลย แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัว E เฉยๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ Limited เขาไม่ได้ไฟ Projector Lens ไป สอง ตัวนะ อันนี้คือไฟลูกแก้วนะคะ สอง ดวงเลยมาพร้อมกับไฟ Daytime ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจน และ Built-in ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ตัว E Limited เนี่ยกระจังหน้าเขาจะเพิ่มเป็นตัวเส้นโครเมียมมาบางๆพอ แล้วก็ให้ความสปอร์ตเพิ่มขึ้นด้วยกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาว คันนี้นะได้เป็นสีขาวมุกเลยพี่ๆ เป็นสีเงาเล่นแสงมากๆเลยนะคะ อันนี้คือสภาพแบบยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้สปานะ ค่อนข้างจะเงาเล่นแสงเล่นเงาดีมากช่องไฟแก้มข้างนะคะ เหลือตัวรอยต่อฝากระโปรงเนี่ย ค่อนข้างจะสภาพสมบูรณ์เลยนะคุณพี่ ซุ้มแก้มข้างไม่มีลักยิ้มเลย แล้วก็ตัว E Limited มีครอบโครเมียมมาให้ รวมไปถึงนะคะ กระจกมองข้างด้วยซ้ายขวาเลย และกระจกบานหน้านะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยก็ติดฟิล์มไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกระจกเดิมโรงงานเลย รอบคันไม่มีเคลมไม่มีแตกแม้แต่กระจกหน้าเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่รถพร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณพี่ ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะคะ แต่อยากให้เห็นสภาพรอบคันจริงๆ เพราะเหลือเก็บงานไม่เยอะ นอกจากขัดสีสปารถทำความสะอาดใหม่เนี่ยคุณพี่คะ แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้ว ช่วงล่าง test drive มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของปีกนก หรือว่าตัว rack และลูกหมากเลยนะพี่ๆ ล้อแม็กของเขาได้เป็นล้อแม็กอลอยห้ารู two-tone นะคะ พร้อมด้านในมีดิสเบรกให้เรียบร้อย จานเบรกไม่มีรอยนะคุณพี่เบรกได้ปกติเลย แต่ถ้าผ้าเบรกมันใกล้หมดแล้วเนี่ยมิกกี้เปลี่ยนให้เลยนะพี่ๆ รวมไปถึงตัวยางนะคะ ถ้ายางปีเก่าแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลย ยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสาม แล้วสภาพยางล่ะ เป็นยังไง ดูหน้ายางได้เลยคุณพี่ เนี่ยรอยแตกรอยขาดนะคะ ไม่มีเลย และดอกยางยังเหลือลึกมากเลยนะ อ่ะ ซุ้มเบ้าโช้คด้านในนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะพี่ๆ แต่ดูได้ด้วยตาตัวเองเนี่ย ค่อนข้างจะสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีเบ้าโช้คมีปัญหานะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงกระจกมองข้างนอกจากมีชุดแต่งโครเมียมเนี่ยเขามีไฟเลี้ยวให้ในตัวคุณพี่ พร้อมกับมือจับนะคะ เป็นโครเมียมรมดำนะ ให้ไปเลยทั้งสองบานและปลดล็อกนะ และล็อกรถได้จากสองฝั่งห้องโดยสารเลยค่ะ มาดูด้านในกันต่อพี่ๆ ด้านในสภาพโดยรวมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังยังไม่ได้เก็บงานนะ สภาพหนังเนี่ยไม่มีรอยปริรอยขาดทั้งหัวหมอนและตัวที่พักแขนหรือว่าตัวรองเบาะนั่งนะคะ มีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อยเนาะรถปี สองพันสิบเจ็ด แต่ถ้าถามว่าสภาพหนังเดิมโอเคไหมเด้อโอเคเลย สปาเบาะให้ได้นะพี่ๆ กริปกว่านี้แน่นอนนะคะ รอยย่นตรงคนขับมีเล็กน้อย สปาให้ได้คุณพี่ ผ้ายางเป็นพรมยางกระดุมนะคะ มีรองให้หมดเลย แล้วก็แผ่นเพจตัวถังไม่มีตอกใหม่นะคะ หมุดเดิมนะพี่ๆ อันนี้ก็คือหมุดเดิมเลย เลขตัวถังรายการผลิตนะคะ ที่ผลิตมีให้ครบ นี่ก็คือผลิตในไทยแลนด์เลยนะอ่ะมาดูกันต่อเอกสาร เรื่องการยืนยันตัวรถนะคะ มีให้หมดเลยที่มีนะพี่ๆ เอกสารมีเล่มมีนะคะ อันนี้ก็คือเช็คได้เลย และภายในเนี่ยค่อนข้างจะสภาพกริบเลยพี่ๆ ใครหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่จัดมาได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยสี่แสนกว่าๆเท่านั้นคุณพี่ แต่ได้ออปชั่นไปเยอะแถมได้เป็นตัว limited ด้วยนะ และเป็นรถที่น่าใช้เพราะว่าอะไร ทรง เอส ยู วี crossover นะภายในคือกว้างมากๆ คุณพี่คะนี่เลยหลังคาโปร่งๆ โล่งๆ แบบนี้ ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย เขาจะค่อนข้างแคบเลยนะ ด้านบน แต่อันนี้คือได้ในเรื่องห้องโดยสารที่มันหลังคากว้างมาก เม็ดอาร์คนะคะ สีขาวอาจจะสังเกตไม่ค่อยเห็นชัด แต่ว่ามันเรียงตัวกันสวยจริงๆนะ มีเม็ดอาร์คให้เห็นนะคะพี่ๆ มาดูได้มาดูได้ใครอยากพิสูจน์ด้วยตาตัวเองนะคะ เข้ามาได้เลยเนี่ย ปรับเอนราบไปได้เลยกับห้องโดยสารตอนหลังนะคะ แยกปั๊บปรับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคุณพี่ ใช้งานได้ขนของได้นะ โดยสารได้กันสบาย และกำลังแรงส่งเขาก็ได้ดีประมาณนึงเลยนะคุณพี่ เครื่องไม่อืดนะคะ อัตราเร่งดีนะจ๊ะ และด้านหลังเขาก็มีเป็นเสารับสัญญาณแบบ shark fin สปอยเลอร์มีให้ไฟเบรกดวงที่สามมีครบ ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีเดินกล้องบันทึกภาพและกล้องถอย และขณะเข้าเกียร์ อาร์ ให้ด้วยนะ ป้ายทะเบียนเนี่ย เจ็ดกไก่ขอไข่ สองสี่แปด กรุงเทพได้ไปตามนี้เลยนะคะ ติดพร้อมตัวรถเลย ใครสนใจคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณนะ เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นคุณพี่ สนใจติดต่อเป็นเจ้าของเบอร์ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาให้ติดต่อแล้ว มิกกี้เพชรยนต์ค่ะ ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ ปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะพี่ๆ โทรมาได้ก่อนเลย มีแผนออกรถเมื่อไหร่ปรึกษาพูดคุยกันได้ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสด process เป็นยังไงบ้างนะคะ ติดต่อมาได้เลย ง่ายมากๆพี่ๆ นะ มาดูรถกันต่อ เซ็นเซอร์นะคะ มีให้ด้านหลัง สอง จุดนะคุณพี่ การปัดน้ำฝน ไล่ฝ้ามีให้ครบ แล้วก็มือเปิดด้านในนี่เลย มาดูสภาพภายในก่อนละกัน ถาดฝาท้ายนะคะ หรือว่าตัวกั้นด้านหลังเนี่ย ถ้าสังเกตได้จากตัวคลิปนะ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะคุณพี่ไม่ได้แบกของหนัก ไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ เพราะด้านข้างเขายังสภาพสมบูรณ์อยู่ ผ้าสักหลาดเนี้ยไม่มีขาดเลย ไฟท้ายใช้งานได้ดีนะคะ ผ้ายางมีให้ครบนะ และเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อต ตัวสภาพตัวรถเนี่ยคุณพี่มีครบเลยนะคะ ดูกันใกล้ๆแบบนี้ ถ้าเวียนหัวหรือว่าอยากให้ปรับปรุงมุมกล้องพี่ๆบอกมิกกี้ได้เลยนะ เดี๋ยวมิกกี้จัดการให้ นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตเนี่ยเดิมสนิทรอบคันเลยคุณพี่ สี่แสนกว่าๆผ่อนยาวๆได้เลย ฟรีดาวน์ก็ได้ หรือจะซื้อสดนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอน ใครสนใจคันนี้นะคุณพี่ HRV หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์ไม่ได้สูง ราคาก็ดีมากๆเลย สุดว้าวมากๆคุณพี่ ติดต่อเป็นเจ้าของได้เลยนะ ไม่อยากให้พลาดได้ของดีแบบนี้ ไม่ได้มาบ่อยๆด้วยคุณพี่ แล้วปีลึกนะคะ ราคาประมาณนี้ไม่มีแล้วนะ นี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนสามนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย คุณพี่ ถ้าฟรีดาวนะ ได้ไปเลย นี่เลขทะเบียนบอกครบ ลำดับรถเจ้าของนะคะ ที่เท่าไหร่ เพชรยนต์ซื้อมาเป็นเงินสดเนาะ ก็โอนเป็นของเพชรยนต์เรียบร้อยนะคะ มีเล่มโอนต่อได้ปกติเลยนะพี่ๆ พวงมาลัยและการใช้งานมา มาลองดูกัน ตัวนี้นะคะ ปุ่ม Push Start เขาจะอยู่ทางด้าน อ่า ทางด้านซ้ายของตัวพวงมาลัยเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตสตาร์ทก่อน นี่เลย โอเค สตาร์ททีเดียวอยู่นะคะ นี่เลย ทำงานมาตรวัดเรืองแสงนะ เลขไมล์มีบอกครบนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ Paddle Shift เนี่ย ไม่มี อ่า มี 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 พี่ๆ ตัวนี้มีนะคะ ตัว E Limited นี่ Cruise Control มีค่ะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ย ก็การปัดน้ำฝนอะไรก็ตั้งได้หมดเลย ตั้งแบบออโต้ได้นะ การปัดน้ำฝน ไฟก็ตั้งเป็นไฟแบบออโต้ได้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังอัตโนมัติเลย ตัดแสงให้นะคุณพี่ เดินสายกล้องบันทึกภาพให้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานต่อได้เลย จอทัชสกรีนก็มีให้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะพี่ๆ รวมไปถึงแอร์เนี่ย หน้าจอแบบดิจิตอลนะ อันนี้ก็คือแยกปรับได้แล้วก็อุณหภูมินะคะ ตั้งออโต้ได้เลย เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ คุณพี่เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮได้เรียบร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นะคุณพี่ได้เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าไปเรียบร้อยนะ ตัวนี้คนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างได้แบบออโต้นะคะ และอัตโนมัติด้วยนะคุณพี่ และกระจกมองข้างพับได้จากตรงนี้เลย ใครสนใจเป็นเจ้าของรถคันนี้อยากดูมากกว่านี้นะคะ คุณพี่ติดต่อสอบถามกันมาได้เลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ อย่าปล่อยให้รถสวยๆหลุดมือค่ะคุณพี่ มือสองคุณภาพจัดได้เลยที่เพชรยนต์นะ ติดต่อมิกกี้ได้เลย ถ้าใครใคร <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าใครเนี่ยสนใจและยังหาสเปคนี้อยู่นะ ก่อนรถจะไม่อยู่นะคะพี่ๆ สเปคนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ